วันนี้จะพามาดูเรือนสร้าง 110i นะครับ จะมาพูดถึงข้อดีของมันก่อนแล้วกันครับ กับเรือนแท้นะครับ ข้อดีคือ 1 ราคาถูกกว่านะครับ ข้อที่ 2 คือเรือนแท้ต่อให้ล้วงยังไงนะครับ ถ้าไม่แปะกาวอย่างนี้นะ ยังไงก็ไม่เกิน 30 นะครับ มันก็จะขาดหมดละนะครับ แต่เรือนสร้างเนี้ยผมสั่งทำมาเพื่ออะไรรู้ไหมครับเซตเป็นศูนย์นะครับ ดูครับ นี่ครับ 31 มิลลงได้สบายนะครับ เอาไว้หมกครับ เอาไว้หมกสำหรับคนที่ชอบเรือนใหญ่แล้วแรงครับ ไม่มีกาวพอกเลยครับ ทรงเดิมเหมือนเดิมใส่ของเดิมได้ทุกอย่างครับ แต่ใบได้ถึง 31 มิลครับ ซึ่งเรือนแท้ไม่สามารถทำได้นะครับ ถ้าไม่พอกกาวนะ ไม่ครอบกาว ไม่ครอบปาก ไม่สามารถทำได้ แต่เรือนตัวนี้สามารถทำได้ครับ ชอบไหม ชอบ จัดไปเลยวัยรุ่น